รับมือกับไวรัสสายพันธุ์เดลต้าคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งแห่งชาติก็เห็นว่าควรจะต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สลับชนิดกันนะคะและจะไม่ให้ฉีดวัคซีนซิโนแวคติดต่อกัน สอง เข็มอีกแล้วสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่จะได้รับบูสเตอร์โดสก็เห็นว่าสมควรที่จะเริ่มฉีดให้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้โดยจะใช้วัคซีนแอสตราเซเนกาค่ะ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าภาพรวมฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า สิบสองล้านห้าแสนคนและจะทยอยส่งวัคซีนไปยังพื้นที่ต่างๆให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ สอง ล้านโดส กลุ่มที่ต้องฉีดภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ก็คือผู้สูงอายุและผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคในพื้นที่ระบาด สัปดาห์นี้ก็จะกระจายวัคซีนให้กรุงเทพมหานคร เจ็ดแสน โดสใน หนึ่งร้อยยี่สิบหก แห่งรวมทั้ง ยี่สิบเจ็ด จุดฉีดนอกพื้นที่ และยังจะต้องปรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สลับชนิดกัน โดยเข็มแรกเป็นซิโนแวค เข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกา ห่างจากเข็มแรก สามถึงสี่ สัปดาห์ หลังจากข้อมูลทั่วโลกตรงกันว่าให้วัคซีนสลับชนิดกัน ทำให้ระดับภูมิคุ้มกันสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ใกล้เคียงกับผู้ได้รับแอสตราเซเนกา สอง เข็ม และเชื่อว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพป้องกันเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าได้ ส่วนผู้ที่รับวัคซีนแอสตราเซเนกาไปเข็มหนึ่งแล้วให้รับเข็มสองเป็นแอสตราเซเนกา โดยมีระยะห่างระหว่างเข็ม สิบสอง สัปดาห์
จากข้อมูลนี้ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็เห็นชอบนะครับว่าให้สามารถฉีดวัคซีนสลับกันได้ในทางปฏิบัติก็คงจะต้องดูวัคซีนที่ได้รับแล้วก็ในพื้นที่ต่างๆให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกันไปนะครับอันนี้เป็นประการแรกก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่เราจะสามารถทำให้การสร้างภูมิคุ้มกันได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
นายแพทย์โอภาสระบุด้วยว่าสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่เสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนื่องจากขณะนี้ยังไม่มีวัคซีนชนิดใดที่ลดป่วยลดการเสียชีวิตได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเชื้อยังกลายพันธุ์ตลอดเวลา อาจจะทำให้วัคซีนที่ใช้อยู่มีประสิทธิภาพลดน้อยลงตามเวลา ดังนั้นต้องให้บูสเตอร์โดสเข็มที่สาม ห่างจากเข็มสองประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ โดยจะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ก็ได้